ถ้าใครมีอาการนอนตื่นมาแล้วไม่สดชื่นง่วงตอนกลางวันบ่อย หรือสงสัยว่าเรามีปัญหาการนอน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขั้นตอนจริงของการตรวจ Sleep Lab ที่ศูนย์ตรวจการนอนหลับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ อยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง มาดูกันเลย ก็หลังจากที่คุณหมอพิจารณาว่าเราควรตรวจ sleep test แล้วเราก็มาทำการนัดหมายกับพยาบาลที่นี่นะครับ และทางพยาบาลก็จะอธิบายขั้นตอนต่างๆ และก็นัดหมายตามวันเวลาที่เราสะดวก และที่เนี่ยเขามีไซส์ชุดนอนเพื่อสุขภาพให้เราเลือกด้วยนะ แล้วก็มีหุ่นโชว์ให้ดูด้วยว่าต้องติดอุปกรณ์ตรงไหนบ้าง เราจะได้ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องเครียดด้วยครับ พอถึงวันตรวจจริงพอเข้ามาที่ห้องตรวจ พยาบาลก็จะเตรียมชุดนอนเพื่อสุขภาพเตรียมไว้ให้ที่เตียงเลย แถมด้วยการ์ดอวยพรน่ารักน่ารักเพิ่มความผ่อนคลายสุดๆไปเลย หลังจากกินข้าวเย็นอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดนอน พยาบาลก็จะเข้ามาติดอุปกรณ์ตามตัวให้ ก็อาจจะมีสายหลายเส้นหน่อย แต่ว่าเตียงหมอนชุดนอนรวมถึงบรรยากาศของที่เนี่ยทำให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายเหมือนบ้านเลยครับ แล้วพอตื่นเช้ามาพยาบาลก็มาถอดอุปกรณ์แล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลย แล้วที่ชอบมากๆเลยนะ คือชุดนอนนอนสบายเนี่ยเขาแจกให้เรากลับบ้านไปได้ฟรีๆเลย สุขภาพการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าใครมีอาการนอนตื่นมาแล้วไม่สดชื่นง่วงตอนกลางวันบ่อย หรือสงสัยว่าเรามีปัญหาการนอน แนะนำให้มาปรึกษาที่ศูนย์ตรวจการนอนหลับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้เลยครับ